คะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นพิธีอะไรยังไงบ้างค่ะ
คุณ
ก็เป็นพิธีเอ่อนิกะนะคะก็เป็นพิธีพิธีที่เอ่อเอ่อทางอิสลามนะคะก็ได้ทำการเขาเรียกว่าทำพิธีไปเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็เอ่อเป็นภรรยาสามีตามตามเอ่อทางศาสนาอิสลามแล้วค่ะใช่ก็มีญาติญาติแล้วก็มีพี่น้องอะค่ะคนกันเองก็ก็ไปไปทำพิธีกันกันที่ที่ของพี่เพชรอะค่ะที่คอนโดค่ะ
ตอนเช้ามีสินสอดทองมั่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าในพิธีต้องมีระบุแจ้งไว้ด้วย
<laughs> อ๋อต้องถามพี่เพชรดีกว่า
เงินสดเท่าไหร่คะ
เอาเรื่องจริงป่ะคะ
เอาเรื่องจริง
อ่า
คือตามศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบห้าบาทค่าตัว
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะก็เป็นเอ่อค่าตัวทางก็คือไม่เอามากค่ะแต่ในทางอิสลามค่ะก็คือร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ว่า
แล้วพี่เพชรพี่เพชรให้ให้อะไรมากนอกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทบ้าง
นอกเงินอ่า
ถามเจ้าสาวดีกว่าครับเพราะว่าเพราะว่ากลัวตกหล่นไปแล้วก็ไม่ครบถ้วนก็ลองถามที่ปลายทางเลยว่าได้รับเท่าไหร่
พี่พี่แจกแจงเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> คือเอ่อจริงๆทำเป็นพานขึ้นมาพานพุ่มขึ้นมาก็จะตอนนี้เจ้าสาวยังไม่เห็นอะไรคือคุณคุณแม่และพี่พี่น้องจะเป็นคนจัดเรื่องพาพานนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่ามีมีอะไรบ้างเพราะว่าส่วนตัวก็ยุ่งเกี่ยวกับงานก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องสินสอดค่ะ
พี่เพชรจำได้คร่าวๆไหมคะ
ก็เท่าที่จำได้ก็เงินสดจำนวนหนึ่งแล้วก็เครื่องประดับอีกจำนวนหนึ่งพอดีพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป
บอกจำนวนไม่ได้ประมาณ
สิบล้านร้อยล้าน
มูลมูลค่านะครับประมาณเท่าไหร่ได้
เลขกลมๆก็ได้ค่ะ
<laughs>
กี้คิดว่ายังไงจ๊ะ
ก็เลขกลมๆ <laughs> เออกี่ว่าไงคะที่รัก
ตอบยากพูดราคาไปก็ไม่ดีเพราะไปเทียบกับคนอื่น
มีอสังหาอะไรไหมคะเป็น
บ้าง
ที่ดินเป็นบ้านเป็นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ายกคอนโดให้ยกโครงการให้เลยหรือเปล่า
ไม่นะคะจริงๆเอ่ออยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็ทุกอย่างก็คือของพี่เพชรที่กี้ไม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือถือว่าพี่เพชรเปิดรับให้กี้เป็นภรรยากี้ก็ดีใจที่สุดแล้วค่ะ
เขารู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีใจค่ะแล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าใส่ชุดแต่งงานมามาเยอะ <laughs> แต่วันนี้รู้สึกว่าได้มาใส่ชุดแต่งงานก็รู้สึกรู้สึกเหมือนผู้หญิงทุกคนที่ที่เรามีความปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนที่วันนี้เราเห็นหน้ากันตั้งแต่สมัยก่อนนะคะหลายๆปีก็วันนี้ก็เจอกันนะคะก็รู้สึกรู้สึกดีแล้วก็เอ่อมีความสุขค่ะ
แล้วพี่เพชรล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ถามว่าไง
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าชีวิตต่อไปนี้จะต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็ ให้ความรักความเอาใจใส่ แล้วก็ มีคำว่าครอบครัวกลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมจะมีลูกเลยไหมคะ
ส่วนตัวผม ลัคกี้ก็น่าจะตอบเหมือนกันก็คงจะมีลูกเลยครับ
อืมเริ่มเริ่มมีเลยหรือว่า
ต้องเว้นไว้ก่อนหรือยังไง
เริ่มเริ่มมีเลยปีนี้หรือยังไงคะหรือพักก่อนสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีเลยก็หมายความว่า ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ครับ
มีแผนจะไปวิวาห์กันที่ไหนครับไอ้ไปฮันนีมูนกันที่ไหนครับ ผมก็ตื่นเต้นไปด้วย
ตื่นเต้น
แพลน ก็คิดว่า หลักๆคงจะไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสด้วยกัน แล้วก็ถ่าย post wedding อย่างที่เคยได้แจ้งทุกท่านให้ทราบไปแล้ว แต่คิดว่าทุกที่ก็คงเป็นที่ที่ จะเติมความสุขให้กัน อย่าเป็นที่ใดที่หนึ่งดีกว่าครับ
จะไปกันช่วงไหนครับ
อีกประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า วันนับจากนี้ครับ
แผนไปกี่วันนะครับผม
เดือนหนึ่งครับ
อืมนี่พี่ต้องลาพักงานยาวเลยไหมคะ
เดือน
ค่ะก็พักงาน เอ่อชั่วคราวค่ะก็ต้องถามพี่เพชรว่าเอ่อยังไงต่อไป
เดือนนี้อืม
พี่เพชรยังอัน
เดือนหนึ่งนี้จะอยู่ที่ฝรั่งเศสอย่างเดียวหรือจะมีแผนไปต่อไปประเทศอื่นด้วยอะ
คงอยู่แถวๆนั้นนะครับ ไม่ได้อาจจะ ประเทศใกล้เคียงด้วยครับ
แล้วคือพี่เพชรก็ยังให้แบบพิงกี้ทำงานน้อยลงนะคะหรือว่าให้ทำงานเท่าเดิมหรือว่าไม่ให้ทำงานเลย
ครับผม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าในกรณีที่ผู้หญิง จะตั้งครรภ์หรือตั้งครรภ์ สมควรทำงานหรือไม่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
ตอนนี้ตั้งครรภ์หรือยังหรือยังไงคะพี่
ตั้งครรภ์หรือจะตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะอ่า
ครับผม
ก็ก็ก็อยากนะคะเพราะว่าก็ถ้าเกิดคิดว่าจะมีก็ต้องแบบดูแลจริงๆอยากให้ออกมาแบบดีที่สุดอะค่ะ
แสดงแสดงว่าตอนนี้คือคือข้อสงสัยว่าจะตั้งครรภ์หรือเปล่าขอโทษนะครับ
ยังค่ะ
ลองนับวันลูกคลอดกับวันแต่งงานดูก็ได้ครับ
แน่
ดีกว่าครับ
ไอจริงๆเออแฟนๆก็รอรอคำถามนี้เหมือนกันเพราะว่าแบบค่อนข้างจะเร็วงานเร็วอะไรเงี้ยค่ะก็มีคำถามนี้อยากจะถามอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ผมให้ความคำมั่นได้ว่าแปดเดือนนับจากนี้ยังไม่มีบุตรครับ ออกมาให้เห็นครับ
อืม
ครับ
มันเก้าเดือนใช่ไหม
เอ่อพิธีเหรอคะ
อ่า
จริงๆแล้วตอนนี้ยังก็คิดว่าอันนี้ก็คงน่าจะเป็นเป็นอะไรที่ เป็นพิธีใหญ่ของเราแล้วนะคะหลังจากนั้นฝรั่งเศสเราก็คงไปไปถ่ายถ่ายรูปกัน เรียบง่าย
อาจจะมีงานเลี้ยงแล้วก็ชวนเพื่อนไปประมาณ ไม่เกินสี่สิบท่านที่นั่นนะครับ
มีคำมั่นสัญญาอะไรที่ให้แก่กันบ้างไหมครับ
ผมผมผมมักจะบอกกี้เสมอว่าไม่ต้องพูดอะไรครับ ดูที่คำดูที่การกระทำดีกว่าครับ เพราะว่า มันพูดดังกว่าคำพูดเยอะครับ หรือคำสัญญาครับ
ค่ะ
อย่างทั้งคู่ประทับใจอะไรกันบ้างคะในส่วน
ก็ <clears throat> ส่วนตัวกี้ก็ก็คงรู้จักคำว่าเอ่อ คำว่าเราเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่า เอ่อเมื่อก่อนไม่เคยไม่เคยใช้ชีวิตที่จะร่วมร่วมกันระหว่างคนสองคนก็คือคำว่าเราอะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเอ่อคำว่าเราคืออะไร
พี่เพชรล่ะคะทำไมทำไมถึงแบบคนนี้คือแบบภรรยาเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยคำตอบที่เขาให้คุณเมื่อสักครู่เนี่ยก็ คิดว่าถ้าผู้ชายคนอื่น ได้รับฟังคำแบบนั้นก็น่าจะมีความประทับใจครับ
พี่เพชรยังไม่ได้บอกเลยว่าเราสรุปแล้วต่อจากนี้จะให้พิงกี้ยังคงทำงานในวงการบันเทิงไหมหรือว่าให้รับงานลดลงให้เป็นแม่บ้านมากขึ้นนะคะ
ให้เป็นแม่บ้านเลย
ถ้าผมตอบจาก ความรู้สึกของผมคนเดียวที่ไม่มีคำว่าเราเนี่ย ผมคงไม่ให้ทำงานอีกครับ
เออแล้วพิงกี้ว่ายังไงคะพอใช้คำว่าเรา
อืม ก็คงต้องตามอืมคุณสามีนะคะ ก็ตามนั้น
แสดงว่าต่อไปนี้อาจจะแสดงว่าอาจจะไม่เห็นพิงกี้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วหรือ
น้อยลง
ถ้าคุณใช้คำว่าอาจจะแสดงว่ามีความเป็นไปได้
ว่าน้อย เขาก็ยังเป็น
ถ้ามีความเป็นไปได้แสดงว่าคุณไม่ควรจะถามถามคำถามนี้ครับ เล่นอีกก็ตามใจเขาครับ ก็เป็นแม่ที่ให้พ่อเลี้ยงลูกเลย
อันนี้กดดันผม
พิงกี้ล่ะครับ
กดดันนะ
พิงกี้ครับคือแนวโน้มเนี่ยเหมือนกับว่าแฟนอยากจะให้หยุดงานในวงการตอนนี้งานในวงการนี่เคลียร์ไปหมดหรือยังครับ
นะ ก็ก็หมดแล้วค่ะไม่มีละครถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นว่ากี้ cancel ไป ห้าเรื่องเลยเหรอฮะ
ค่ะก็ไม่ได้เล่นนะคะก็คือเราอันนั้นคือเราก็ เล่นละครมาเยอะแล้วเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็น chapter หนึ่งของของชีวิตอะค่ะแล้วเราก็พร้อมที่เราก็จะดูแลคนข้างๆเราก่อน
ทั้งที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังจากนี้จะใช้ชีวิตคู่ยังไงครับวางแผนยังไงครับ
หรือว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่พัทยา
กรุงเทพ
กรุงเทพค่ะอยู่กรุงเทพ กรุงเทพเป็นหลัก
กรุงเทพ เกือบตลอดเลยดีกว่าไม่ใช่หลัก
ใช่ค่ะกรุงเทพตลอด
ขึ้นขึ้นขึ้นเรือนหออยู่ที่กรุงเทพ
เรือนหอมีหลายๆที่ได้ไหมครับ แต่มีคนรักแค่คนเดียวนะครับ
ตอนนี้จดทะเบียนหรือยังครับ
กำลังจัดครับเพราะว่าพิธีก็เพิ่งจัดไปฮะแล้วก็ ฤกษ์จดทะเบียนก็อยากจะได้ฤกษ์ที่ ที่ดีหน่อย เท่านั้นครับ
คาดว่าคาดว่าน่าจะเป็นช่วงไหนคะหรือว่ายังไม่ได้ดูเลย
ก่อนไป ต่างประเทศครับ
ฝรั่งเศส
พิงกี้จะเปลี่ยนนามสกุลเลยไหมครับ
ค่ะก็คงตามที่เอ่อถ้าถ้าถ้าตอนนี้ก็คือเป็นครึ่งตัวเป็นเขาแล้วล่ะค่ะอยู่กับเขาก็ เป็นเขาแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็คงต้องตามนั้นค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องแหวนได้ไหมคะกี่กะรัต
อีกแล้ว
เอ่อต้องถามผู้รู้รอบรู้
โชว์หน่อยได้ไหมคะให้กล้องดูหน่อย
โชว์หน่อยให้กล้องดูหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดนึงครับ
หัวใจมันกลับด้าน ต้องอย่างนี้
พี่ซ้ายนิดนึงครับ
ค่ะ ที่หลังจับ
ตลกไหมฮะ
ไม่ใช่
จับมือจับมือ
ไม่ค่อยโชว์
พี่เพชรจับมือ
อ๋อจะคือ
บอสได้ไงอ่ะ จับบอสไม่ได้
พี่เพชรเอามือขวามือขวาพี่เพชรจับพี่จับ
ทำยังไงฮะ
ยืนเลยยืนเลยยืน
อ๋อ
ยืนแล้วจับ
ไทยรัฐนะไทยรัฐ
พี่อ่าน
อ๋อครับครับ
ไม่มีควัน ค่ะ
อย่างเงี้ย
ตั้งมือหน่อยครับไม่เห็นครับ
ซ้ายนิดนึงครับ
เก่งมือพี่นิดนึงครับมองตรงด้วยครับ
มองตรงเลยครับมองตรงเลยครับ
พี่เพชรน้องพิงกี้ทางขวาหน่อยค่ะกล้องนี้นะจ๊ะหนึ่งสอง พี่เพชรค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้หน่อยครับขอตรงล่างด้วยครับ
ขอกล้องนี้ครับหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้ทางนี้หน่อยครับ
ข้างล่างหน่อยนะครับขอมองตรงข้างล่าง
ขอตรงข้างล่างหน่อยครับคุณเพชรครับ
ขอมองตรงข้างล่างนะครับ
ทางซ้ายด้วยนะคะ
กี้น้องเพชรกล้องนี้ค่ะคุณเพชรค่ะพี่กี้จ๋ากล้องนี้คุณเพชรค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง คุณเพชรค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่ง
พี่ครับกล้องนี้หน่อยครับพี่ชูนิ้วนิดนึงไม่เห็นอ่ะยืดนิ้วยืดนิ้วนิดนึงอ่า
ซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดนึงครับผม
ซ้ายด้วยนะคะ
ตรงล่างด้วยครับตรงล่างครับ
พี่กี้หันอีกทีนะคะ
รบกวนกล้องบนนะครับกล้องบนนะครับ
จ๋า
พิงกี้พิงกี้
พี่แพทพิงกี้ครับทางนี้ขออีกทีครับขอบคุณครับ
มองตรงนิดนึงครับ
ขออันนี้รูปนึงนะคะ
โชว์แหวนแล้วหอมแก้มนิดนึงได้ไหมครับนิดนึงครับอีกครั้งหนึ่งครับ เพชรครับ
ได้
โชว์แหวนแล้วหอมแก้มนิดนึงครับ
หอมแก้ม กี้กี้มา
หอมเลยค่ะ
บอกได้ไหมคะแหวนเป็นกี่กะรัตอะไรยังไง
ขออีกทีได้ไหมคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ประมาณเกือบแปด
โอเค
แหวนเป็นกี่กะรัต
อ่าแหวนก็เจ็ดกะรัตกว่าค่ะ เกือบแปด
มันมีความพิเศษยังไงนะคะสีไม่ใช่เพชร
อ่าอันนี้มีความพิเศษแน่นอนถามถูกต้องมากต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านเพชร
เป็นยังไงคะ
อันนี้เราจะทำการศึกษาเรื่องเพชรกันนะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่
คือคือ ปกติเวลามั่น คนไทยมักจะให้เป็นหรือต่างประเทศจะให้เป็นเพชรกลมแล้วก็ colorless นะไม่มีสี แต่ผมเห็นว่าชีวิตคนมันไม่ได้ เป็นแบบนั้น ผมก็เลย ซื้อเพชรสีให้ ซึ่งเพชรสีเนี่ย คุณสมบัติของมันผมคิดว่ามันมีคุณค่าในตัวมันเองมากกว่าเพชรสีขาวทั่วไปครับ เพชรสีขาวทั่วไป หนึ่งกะรัต ดี ไอ น้ำร้อยความสะอาดร้อยมันก็จะเหมือนกันหมดนะฮะ แต่อันนี้มันก็จะมี signature ของแต่ละเม็ดไม่เหมือนที่ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แล้วก็ ผม
เอาเลยค่ะ
แล้วก็แล้วก็ ที่ผมเลือกเพชรหัวใจให้ก็เพราะว่า ต่อไปนี้น้องเขาต้องดูแลหัวใจของผมด้วย
แต่มูลค่าก็เลยต้องแพงกว่า
มูลค่าเอ่อตามปกติ โอ้โหให้สอนจริงๆเหรอ ก็แพงสุดก็สีแดงรองมาก็สีน้ำเงินแล้วก็ชมพู เหลืองอะไรเงี้ย
อันนี้สีเหลือง
อันนี้เป็นเป็นเหลืองแบบเหลืองก็จะมีหลายเฉดสีนะฮะ สีที่เข้มแล้วก็สว่าง ก็จะแพง กว่าสีที่ทึบและมืด แล้วก็มีสีอื่นผสมด้วยอันนี้ก็เป็นสีเหลือง straight ที่เป็น vivid color ส่วนแหวนที่ให้ใส่ด้วยกันก็เป็นแหวน เพชรสีชมพู คนละวงแลกกัน ฮะ
กี่ล้านนะครับ
ลองลองไปถามแบบ ร้านเพชรแล้วเขาก็จะให้
อุ้ยตายแล้ว
ให้ ให้ราคาได้
ค่ะ
ได้
ต้องไปลองเช็คดู
แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำให้เขา
หลายคนมองว่าวันนี้เป็นงานยักษ์ รู้สึกไงบ้าง
ผม เห็นแต่เขา ก็เลยรู้สึกว่าทุกที่ไป มีเขาข้างๆก็ ไม่มีอะไรที่มัน เกินเลยไปกว่านี้อีกแล้ว คุณ
พิงกี้มีอะไรอยากจะพูดกับพี่เพชรไหมคะ
ก็รู้สึกว่า เออ เดี๋ยวก่อนนะคะคืองานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนรู้สึกว่า เราอยากให้ทุกคนมาเพื่อ เพื่อมีความสุขกับเราอะค่ะคือเรา เดี๋ยวพี่ๆคงได้เข้าไปข้างในกันพร้อมกันเดี๋ยวเราจะพาชม
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในงานก่อน
พร้อมกันก่อนแขกทุกคนนะคะ
ที่แขกจะเข้า
คืองานนี้จะเป็นงานที่ทุกคนจะได้มีความสุขแล้วก็กี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรที่ จัดสรรงานแล้วก็ดูแลงาน ลงมือทำเองทุกอย่างก็ ก็ต้อง ขอบคุณพี่เพชรค่ะแล้วก็งานของเราที่จะเกิดขึ้นข้างในเป็นงานที่ ต้องบอกว่าทุกคนจะสนุกมากๆข้างในค่ะ
เราที่เหมือนว่าเหมือนกับว่าพี่เพชรเหมือนตอนคือทำทุกอย่างตอนนี้คือให้พิงกี้คนเดียวอยากจะบอกอะไร กับเขาบ้าง
ก็
ในตลอดความรักที่ผ่านมา
เออ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซึ้ง <laughs> ก็ไม่เคยพูดกับเขาแบบ ให้
ก็ขอทิชชู่ก่อนดิ ทิชชู่ ว่า รอฟังเหมือนกัน
บอกแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ยิน
<laughs> ก็ <coughs> เคยเคยบอกทุกครั้งว่า เออ
ว่า
เดี๋ยว
ตายแล้วเว้ย
<laughs> ร้องไห้อ่ะ ซึ้งอ่ะ บอกอะไร
มันเป็นมัน ควรเป็นคุณพูด
โอเคไป ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ที่
ค่ะโอ๊ยน้ำตาซึมบอกน้ำตาแตก
ใช่
<coughs> ก็ โอเค <laughs> เออ ก็สิ่งที่พี่เพชรทำให้กี้ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ ได้ ได้แล้วได้มากกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะมัน มัน ทุกวินาทีที่อยู่ด้วยกันพี่เพชรไม่เคยไม่เคยนึกถึง ตัวเองเลย นึกถึงแต่กี้
ขอบใจนะ ไม่ได้พูดมา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็
<laughs>
ก็ เป็นสิ่งที่ พี่ตั้งใจทำให้ก็ ดีใจที่รับรู้ถึงมันได้ ก็คงเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆและคิดว่าไม่น่าจะมี ต้องตั้งโต๊ะอะไรไว้ยากกัน
<laughs> ไม่มีค่ะก็คงจะ ชอบพูดกับเขาว่าเอ่อ ถ้าตายแทนก็คงตายแทนเขาได้อะประมาณนั้น
แล้วพี่ตอบว่าไง
อ่าแล้วพี่เพชรจะบอกอะไรคะ
อะไรนะคะ
พี่เพชรจะตอบว่า
คุณเป็นนักข่าวเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
<laughs>
เลยค่ะพี่อะไรยังไงได้แล้ววินาทีมีอะไรอยากจะบอก
ก็ ถ้าบอกน้องใช่ไหมฮะ
ใช่ บอกน้องค่ะให้ทุกคนรู้ด้วย เป็นพยานให้ทุกคนเป็นพยาน
ก็ อ้างถึงที่น้องเขาพูดเมื่อสักครู่ครับ ผมก็อยากจะขอบคุณเขาก่อนแล้วกันว่าที่รับรู้ว่าทุกสิ่งที่ผมทำให้ก็ทำให้เขา เหมือนที่ผมตอบน้องผู้หญิงเสื้อแดงว่า บางครั้งการกระทำมันก็สำคัญกว่าคำพูด แต่ถ้าอยากได้จากคำพูดกับจากผมผมเป็นคนพูดไม่เก่ง ผมก็อยากจะบอกสั้นๆแค่ว่า นับตั้งแต่วันนี้ และตลอดไป ความรู้สึกที่ทำให้ และคุณจะรู้สึกได้รับมันก็จะมากขึ้นแล้วก็ มากขึ้น หวังว่า ความรักของเรา ก็ จะแข็งแรง ไม่มีอะไรจะพูด พูดไม่เป็น นะ
ขอย้อนไปเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนขอแต่งงานขอยังไง
ก็ เอาเป็นว่า คำตอบนี้ผมจะให้คุณตอนสามโมง
นี่
เพราะว่า ตอนสามโมงผมก็จะมีหนังให้พวกคุณดู ที่ถ่ายทำเองทุกอย่าง สองคน และคิดว่าไม่น่าจะเหมือนกับ
ค่ะ
คนอื่น
เป็นพี่เพชรเป็นผู้กำกับเองแล้วก็ กำกับภาพเอง ดูแลทุกอย่างเสื้อผ้า <laughs> ให้กี้ด้วยแล้วก็มีแบบทุกอย่างพี่เพชรทำ
แล้วก็คิดว่าน่าจะ ให้ entertain เอ้ยทำให้คนรู้สึก สนุกสนานไปกับมันได้
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามมูลค่าการจัดงานนี้นิดนึงได้ไหมคะเท่าไหร่เพราะว่าทราบว่าที่ฝรั่งเศสประมาณสามร้อยล้านจริงป่ะ
โอ้โห
เอามาสามพันเลยไหมฮะที่ฝรั่งเศส
สามร้อยจริงป่ะคะที่ฝรั่งเศส
คือคอนเซ็ปต์สนใจที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ที่นี่ด้วย
รวมรวมทั้งหมด
รวมเลยรวมเลยค่ะ
ประมาณก็ได้อ่ะ
ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของเงินนะฮะ อยากจะมอง ว่าสิ่งที่ทำให้ทำเพราะอะไรมากกว่าครับ
เพราะว่าเอ่อมันมีสถานที่หนึ่งที่พี่เพชรเขา เขาชอบอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า บอกกี้ตลอดว่าถ้ามีวันหนึ่งเนี่ยเขาจะพากี้ไปที่ชาโต้ที่นี่ แล้วเป็นเป็นที่ที่โรแมนติกแล้วสวยมากๆค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าได้มีโอกาส อยู่ด้วยกันแล้วก็อยากจะไปถ่ายรูปด้วยกันอยู่ที่แบบบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าจะมีการจัดงานในโบสถ์นี่เป็นโบสถ์อะไรคะ
ขออีกรอบนะครับ
เห็นว่าจะมีการจัดงานเลี้ยงที่โบสถ์อะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ได้ยินมาจากไหนครับ ด้วยความเคารพครับ
มีคนกระซิบมาค่ะ
เอ่อไปบอกคนกระซิบว่ากระซิบผิดนะครับ
ค่ะแล้วตกลงเป็นที่ไหนคะ
ตามนี้ครับ ก็เพิ่งทำพิธีอิสลามไปจะเข้าโบสถ์ได้ครับ
จัดงานเลี้ยง
อันนี้อันนี้
คุณตลกนะเนี่ย
อันนี้คือพี่เพชรเปลี่ยนมานับถือ พี่เพชรเปลี่ยนมานับถืออิสลามเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เปลี่ยนมานับถืออิสลามเลยใช่ไหมครับ
เอ่อ
ตอนนี้ก็ถือว่าพี่เพชรได้เข้ามาเป็น สมาชิกใหม่ของครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นเหมือนทำพิธีอิสลามก็คือตามหลักศาสนาแล้วศาสนาเราก็คือที่เป็นอิสลามค่ะตอนนี้ก็เป็นพิธีปฏิบัติที่ที่เราต้องทำกันต่อไปก็ก็อันนี้ถือว่าผู้ใหญ่รับรู้กันหมดแล้วค่ะ
ความแตกต่างระหว่างการนับถือศาสนาหรือว่าจะเป็นอุปสรรคในการเกิดความรักครั้งนี้ไหมครับ
คิดว่าเกิดไหมครับเพราะมันเกิดขึ้นแล้วครับ
<laughs>
ก็ มันมีวันนี้เกิดขึ้นก็มาจากต่างที่แล้วก็ต่าง ที่มา ก็มีวันนี้ได้ครับก็คิดว่าคงไม่น่าจะใช่ครับ
เอากี้ครับกี้อยากจะพูดอะไรถึงแฟนแฟนของเราทางบ้านบ้างที่ว่าต่อไปอาจจะได้ดูผลงานของกี้น้อยลงแล้ว
หรือว่าไม่เห็นแล้ว
กี้อยากพูดอะไรถึงกับเขาบ้างครับ
ก็จริงๆไม่ได้หายไปไหนค่ะก็ยังอยู่ตรงนี้ละค่ะแต่ว่า เอ่อช่วงนี้หน้าจอก็คงไม่ได้เห็นกี้อาจจะมีผลงานที่ปลายปีนี้ก็ยังเห็นกันอยู่อะค่ะแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนค่ะยังอยู่ค่ะคิดถึงก็ ก็ เห็นได้ตาม ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นพิงกี้ปกติอยู่ค่ะยังยังเขาเรียกว่าอาจจะเห็นผลงานน้อยลงกว่าเดิมแค่นั้นเองค่ะ